สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog กันนะคะ ก็ตอนนี้กำลังรอรถไปม.ราชภัฏนะคะ แต่อุ้มต้องกลับหอก่อนเนาะ ก็คือแบบ รอไปนะคะ ยังไม่มีรถมาก็เลยนั่งกินซาลาเปา เอ้ย ยืนกินซาลาเปาไปนะคะ ก็กินได้สักพักก็รถก็มาพอดีนะคะ ก็ต้องเก็บซาลาเปาไว้ก่อนเนาะ ก็แบบได้นั่ง แถวหน้านิดนึง ถึงหอแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปบนหอ แวะถ่ายกับกระจกนิดนึง โอเค สภาพผมโอเค นั่งวินมาก็อย่างนี้แหละเนาะทุกคน นี่ ใส่ผมนิดนึง นี่ซาลาเปาที่เหลือนะคะ ก็ กำลังจะขึ้นไปห้องเรานะคะ ก็คืออยู่ชั้น3 โอ้ยเสื้อไปเลอะเลยมาเนี่ย อ๋อ เลอะแป้ง ก็ ถึงห้องแล้วนะคะ เพื่อนอีกคนก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เนาะ ก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพื่อนร่วมห้องนะคะ ก็เดี๋ยว รอไปมอเลยละกัน ก่อนไปมอก็ กินซาลาเปาให้หมดละกัน เล็กน้อยนึง อร่อยมากนะคะ รสหมูสับ ยำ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  ไปค่ะ ไปต่ออย่ารอช้าเพื่อนรอแล้วนะคะ จัดผมไปอีกนิดนึง ดูก็รู้ว่าแบ่งผมไม่เท่ากันนะคะ <laughs> ด้วยความรีบ ไปกันจ้า เร็วเร็วเร็วเพื่อนเรา ยังมีแวะมาถ่ายอีก จะไปได้ยัง ถึงแล้วนะคะ ก็ พักเที่ยงมากินข้าวกันนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนซ้อมบูมให้ดูเนาะ นี่เราก็มานั่งทำซุ้มกันนะคะ หลังซ้อมเสร็จ กูละเครียดอยากกลับหอแล้วเว้ย แต่เพื่อนให้ทำงานนะคะ โอเค นี่นะคะ นี่ก็ บรรยากาศเนาะ นี่ก็จะเป็นซุ้ม สาขาอุ้มนะคะ ปีหนึ่งที่ทำเนาะ อุ้มก็ช่วยๆอยู่นะคะ นี่ เพื่อนๆนะคะ มาช่วยนั่งพับกระดาษ อุ้มก็ตีเส้นให้เพื่อนนะคะ นี่ใกล้เสร็จแล้วทุกคน ใกล้เป็นจริงแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มของรุ่นพี่นะคะ ปี4อันนี้ก่อนจะติดตัวอักษรนะคะ ก็แบบ รอกาวอยู่เนาะ อันนี้ก็ตอนเย็นแล้ว ก็มีตลาดนิดนึง นี่นะคะ ก็มีซ้อมบูม กันเล็กน้อย แล้วก็มีร้านดอกไม้นะคะ เพียบเลยเนาะ พอออกไป ก็จะมีตามแถวถนนเพียบเลย ข้างในมอก็จะมีนะคะ นี่ไฟรอบนอกก็แบบ ติดอลังการงานสร้างมาก นึกว่างานวัด เราก็กำลังจะเดินกลับหอกับเพื่อนนะคะ อีก2คน ก็ถึงหอแล้วนะคะ ทุกคนก็ นี่ค่ะสภาพหลัง ช่วยงานทำซุ้มนะคะ ก็จะแบบมือเลอะ หมึกนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้วันจริงเนาะ